วันนี้ไม่ค่อยรู้ว่าจะลงคลิปอะไร เลยลงคลิป1-1โดยใช้อาดูอินเล่นเลย ไอ้ก่อนนี้ที่จะมา1-1เนี่ย เล่นกับเพื่อนมาแล้วตาหนึ่ง สกอร์ยังสวย ไม่มีใครดันป้อม ตี้ผมแตก เพราะไม่มีใครดันป้อม ผมก็เล่น offlane โดยใช้อาดูอิน เก็บไป9ตัว ไอ อีกคนหนึ่งไอชิก็ เล่นซิปก็ได้อยู่
ยินดีต้อนรับสู่
แต่ไม่ค่อยช่วย
ROV
ก็ไม่เป็นไร เพราะผมไม่ได้ซีเรียส โคตร
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไหวไหม น่าจะไหวอ่ะ นี่ดูสเต็ปเคลียร์คีก็รู้แล้วว่าไม่ไหวไหม สกิลนี้แหละ ผมเพิ่งเล่นเองตัวเนี้ย ไม่ตายอยู่แล้ว เอาพิษให้มันลดเกาะไป แล้วค่อยกดฮิวอีกทีนึง เขาเรียกว่าสเต็ปโปรเพลเยอร์ มีเซตอาร์ดีอินผมนะ ไม่ต้องใช้ตามหรอกมันกาก ติดคีปอีกโอ้โห เจริญ แล้วก็รออันตินะ
โจมตี
โจมตีบอกใครล่ะบอกตัวเองอะ ให้ถอย เขาบอกไม่ไหวแต่ผมเนี่ยแหละน่าจะไม่ไหว เอ้ย จะกดฮิวสักหน่อยไม่ได้กดรอพิษหายโอเคแล้วก็กด แล้วก็ อันตีผิดทาง มา ตีแรกเลยโอ้ยมันเจ็บมันเจ็บ มันเจ็บเข้าใจปะ มันเจ็บเข้าใจปะ เนี่ย แพ้เพราะอย่างนี้นะฟิกเกอร์โย แพ้ทุกรอบเลยคนเล่นมากิงก้าเนี่ยเจอฟิกเกอร์โย เอ้ย กูตายไอ้ ไม่ตายเว้ยรอดกูเก่ง <coughs> โอ้ย ไอก็ดังเกิน <coughs> ไอโคตรดังเลย XQ ไม่มี ก็สู้ยากหน่อย เพราะไม่มี execute มันอ่านว่า execute เนี่ยมันพลาดตั้งแต่โดดไปตีคีปโดดไปโดนคีปแล้วพลาดตั้งแต่ตรงนี้ละ เฮ้ย ผมจัง โง่เขาสักทีนะ ขอแล้วกันนะครับ โอ้ยน้อยอยากจะ โดนเฉย ฮาบิฮาบิฮะ โอ้ยน้อ ไม่รู้มันเลยผมกด แต่ดูอย่างทรงแล้วน่าจะมันกดผมเนี่ย เลือดก็เพิ่มไม่ทัน ตับเลย แล้วก็ปล่อยให้พ่อมันตีไป เดี๋ยวรอก่อสโล ปกติตับตับ เฮ้ย มันเก็บเลือดได้ถอยละ มันตีมาแล้ว มาเลย มาสิครับ มึงไม่กลัวหรอกไม่กลัว บอกไม่กลัววิ่งกลับป้อมหลายรอบ เพราะอะไร มันกดผมไงล่ะ อันติฮะ ฮะ อันติทำไม งงเลย ช่างแม่ง ช่างก่อนต้านทานเวท บอก damage ล้วนเลย แบบทุบตับเลย แต่จริงต้องออกนี้ก่อนแต่ไม่กลัวไม่แรง เฮ้ย กลัว กลัวกูไม่ตายเหรอ ฮะกลัวกูไม่ตายเหรอ มานี่ดิ flicker อีกแก แม่งขยัน flicker ก็ชิบหายเลย ไอ้ ฟิกเกอร์อะไรกันนักหนา ตีป้อมไม่เข้าหรอ เพราะกูไม่กลัว แบดพอ เนี่ยไอ้คำว่าแบดพอน่ะติดจากเพื่อนเน้นๆเลย เพื่อนชื่อว่าตูนเอ้ยตูน เก็บเลือดอีกแล้วเหรอ เก็บเลือดอีกแล้ว ทนไม่ไหวแล้วนะทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วนะกูตายไหมเนี่ย ตายครับแค่นั้นแหละ สู้ไม่ได้เลย ตีป้อมอยู่ด้วยนะ โอ้ย เห็นโดนตีป้อมแล้วเจ็บใจเลย โอ้โหตีต่อด้วยนะ โคตรตึงเลย ตีไม่แตกก็รู้แต่มันก็ยังตี
You have defeated
เนี่ยแหละจังหวะของผม เขาเรียกว่าจังหวะช็อตพลิกเกม พลิกเลย เนี่ยเคลียร์คลิปเสร็จปุ๊บตีป้อมต่อเลย อย่างเงี้ย โอ้ไม่แรงกด skill 2เนี่ยมันตีตั้งนานเลือดเหลือแค่นั้นผมตีแป๊บเดียว เนี่ยแล้วก็ช็อตพลิกเกม
Your team has
เป็นไง เขาเรียกว่าช็อตพลิกเกม โคตรตึงและโคตรอันตราย ถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ไม่ต้องแปลกใจเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้ และไม่มีใครดู <coughs> ไปตาต่อไปเลย <coughs> คราวนี้กด33บ้างดีกว่า ภาพบักเธอในห้อง ภาพสะบักสมักตักเลย ฮะ บักทุกคนเลยเหรอ เกม เฮ้ยเกมโชคณะ เนี่ยตัวที่จะเล่นในการแข่งพรุ่งนี้มีตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่มั่นใจตัวนี้ก็ เพื่อนบอกให้เล่น ก็ควรเล่น เดี๋ยวมุลาดก็อาจจะเล่นนะ หัวหน้าทีมบอกไม่ต้องเล่นส่วนเอคนที่เล่นป่าบอก ยังไม่ได้ถามคนที่เล่นป่า ถามแต่หัวหน้าทีมหัวหน้าทีมบอกไม่ต้องเล่นอย่าเล่นเพราะดูเหมือนมันจะโยนเกม แต่ผมไม่โยนนะผมเก่ง เฮ้ย หอ หอ โอ้ย โอ้ XQ ยกตี้เลย XQ ยกตี้เลยกาเวลาอย่างเดียวเลย เย็ดเค เอาตัวอื่นมาตัวเดียว โดนเอมิลี่เตะก้านคอกูเกือบตาย
ยินดีต้อนรับสู่
แทนที่มึงจะเล่นป่าสักตัวหนึ่งมึงไม่เล่น
ROV
เล่นตัวโง่ ยูเอเดี๋ยวไม่ว่ามาเก่งกล้าเนี่ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โคตรแก เออ แอคทีฟน่าจะเล่นโง่ โง่ไม่ต่างจากคนเล่น มันก็จะฟาร์มช้าหน่อย มา มา ร้านปั๊บฟ้าทำไม เหี้ยอะไรล่ะสับ XQ เลย Execute รู้จักไหม Execute Execute ไม่ได้
Been defeated.
วายตายกันไปเลยวายวาย กูปล่อยด้วย เปล่าทำกิริยามารยาทแบบทุเรศทุเรศนะ ผมไม่ได้ทำ แต่ผมตั้งใจที่จะทำ นี่เป็นไง เพื่อนโดนตัวหนึ่งเล่นผมไปเอาถึงตัวหนึ่ง บ้า กูแต่บ้า บ้าแล้ว ตีกูบ้าแล้ว อาดูอินออกของมัวชิบหาย อยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อมากเลย ตอนนั้นสมองยั่งหมาไม่รู้จะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออะไรดี ก็เพิ่งนึกได้ว่าควรเปลี่ยนชื่อเป็นมังกร ตกลงใครป่าวะเนี่ย มันก็ไม่มี แล้วจะแย่งหามึงหรอ ถ้ามันไปกระทบแม่ใครขอโทษด้วยนะ ไอสัตว์ยุ้ย อีเหี้ย แย่งป่ากู กูโดนเลย เห็นไหม ตัดเลยตับโอ้โหไอ้เหี้ยเอ็กคิวหมดโอ้ เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
An enemy has been defeated.
เออ เชี่ย เฮ้ย เอ็กคิวพร้อมกันสองตัว อีกคนนึงก็ อมเหยื่อ อยากใจฝั่งมากเลย ต้องรีบฟาร์มครับต้องรีบฟาร์มรีบฟาร์มครับรีบฟาร์ม กูได้เย่ แค่นั้นแหละ เฮ้ยมานาเติมเองเหรอหรือไปบนมีบัฟฟ้า บัฟซาฟ้า แต่เพื่อน
Shut down.
ฮะ ใครเปิดไมค์ หูฝาดหรือว่ากูได้ยินวะ น่าจะเสียงตัวละครแหละ โอ้กูน่าไปสอบก่อน โอ้กูเข้าปุ๊บไม่มีใครตามเลย เอ้ย กูตาย
You have been defeated.
ส้นทิน
Been destroyed.
ส้นทินเลย ปักส้นทินเลย
An enemy has been defeated.
ไม่ตามว่าบักส้นทิน ไอพวกส้นทิน ไม่ตามสักนิดเลย โอ้โห ในสำเนียงกูเป็นไรเนี่ย สำเนียงกูเปลี่ยน ขี่โมก็ไล่สำเนียงก็เปลี่ยนโอ้ โอ้ยเน็ตกาก มันกระตุกอะ ตับเลยตับตับ เนี่ย ตีคลิป
An ally has been defeated.
ไปเลยไปไป ไปเลย ไป ไปดิ กูไม่ช่วยนะกูยืน เคโอเค โอเคเคเค โอเคเดี๋ยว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 ปับตับเลย
Defeated an enemy.
ปับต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 ับเลยตับตับเลย เอาแบบตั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 บเลย แบบนั้นเนี่ยอยากได้แบบนั้นอ่ะ เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันยังขี้ขลาดซะเหลือเกินเลย เฮ้ย มันรอแค่ แข็งเดินนำหน้า มันก็กล้าเดินกันแล้ว อย่างเช่นถ้ากูวิ่งหนีอย่างเงี้ยมันก็ไม่กล้า เดี๋ยวยืนดูด้วยอันแหละโดนไม่โดนครับแค่นั้นแหละไปแล้วขมุย โดนเลย ขอให้ตายก่อน กูตาย
Ultimate.
Bone shard.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
รับมาได้ ไม่เคลียร์คลิปล่ะ เอ้าไอ้ควาย สมองคนหรือสมองควายวะเนี่ย
Enemy has been defeated.
มึงโง่ยิ่งกว่าควายอีกนะ
Onslaught. Ultimate.
มันตีป้อมนั้นมันไม่ตี อย่าบอกแล้วมันตีได้ อย่างเช่นอย่างเงี้ย เนี่ยเปิดโล่มามันตีกูไม่เข้าละ เมื่อกี้ skill มั่วด้วย อยากลองไง flicker ติตี flicker ไม่ได้ กูไม่ได้มังกรเลย พูดตรงนะกูไม่ได้เลย มันเกลือ นี่เป็นไงเพื่อนกูได้ พอดี I'm so sorry พวกพี่มันตึงเลย
Shut down.
เนี่ยอันเนี้ยไม่ได้ตึงละอันเนี้ย
Double kill.
ควาย เยี่ยมเลย เราปล่อยให้ป้อมมันตีป้อมเลยตีป้อมเลยไม่ตีล่ะ กูโดนตี จบจบเย้ ทำไมกูต้องดีใจด้วย กูดีใจเพราะกูเจอคนรักแล้วแม่งไว แบบเล่นควยมากๆเลย แบบมาเล่นควยควยควย ฟวยฟวยฟวย แบบเอาฟวยฟวยฟวยเอาฟวยฟวยฟวยเอาฟวยโอสะเลย ตับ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  กินตับ เนี่ยดู MVP รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ไม่อยากเป็น M ด้วย อยาก นึกไม่ทันอยากเป็นเลย <coughs> โอ้ยไอแก <coughs> โอ้ย มา สามสามไม่รอด กูไปเล่นหนึ่งหนึ่งต่อ เปลี่ยนตัวบ้าง เป็นตัวแบบโง่ๆเลยไอ้ ไม่ เราจะเล่น ทนมวยหัวไม้ ทนไม้หัว ทนมวยหัวไม้นะครับผมจะเล่นต้นมวยหัวไม้ กูยังไม่ได้เรียนดูเส้นเลย กูยังไม่รู้เลยกูใช้เซตใครน่าจะเซตพีฮาชิรามะ อยู่ละมั้งนะ แล้วน้ำเสียงกูเป็นไรเนี่ยโอ้ย อยู่ดีๆอยู่ดีๆน้ำเสียงก็เปลี่ยน โอ้ย เปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้ก็
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ขี้เกียจปิด ความหมายเดียวก็คือขี้เกียจ เอาออร่าบัฟเลย
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3 วินาที
แต่นั้น
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ช่างแม่ง โอ้ยเดินมาโอ้มองไม่เห็นเลย ไม่เห็นไม่เห็นมองไม่เห็นเลย นี่ซิกแซกเลย มาซิกกระแซกใส่ผมอะซิกกระแซกเลย แบบ เมจส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะ มักจะชอบยืนอยู่ในป้อม แล้วก็แจ๊ะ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  อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยตับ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  อุ้ยถ่ายไม่โดน จบแล้ว กูยอมแพ้เลยถ่ายไม่โดน หยอกหยอกหยอก เฮ้ย เฮ้ยไม่โดน อุ้ยอะซิกแซกเลยกูตายแล้วเนี่ย ว้า อะซิกแซกซิกแซกไอ มีการยืนแอคด้วยนะได้ แอคใส่กับผมอย่างนั้นเลย ผมน่ะให้แอคใส่คนอื่นได้แต่ห้ามแอคใส่ผม ได้ ใครยืนนิ่งแล้วไม่ตีคีบเลยแหละ ผมถือว่าแอค อาร์สมาร์ทด็อก แอคอาร์หมาเลย มึงทำเหมือนกูไม่เห็นอ่ะ ยิงมาดิดูดเลือดกลับนะ ตบอะไรเนี่ยตบยุงโอ้โห เนี่ยแล้วก็ไถเลย ยังไม่ตีต่อเลยนะ
You have defeated an enemy.
เป็นไงผมแบดพอดูคอมโบต้นไม้โง่ๆคอมโบต้นไม้โง่ๆเลย แบบโง่จริงๆอ่ะ โจมตี ป้อมหาฮูเฮย เจ็บกระแตก อันแน่ ซิกแซกเหรอซิกแซกเหรอ ว้าซิกแซก ซิกแซกใส่คลิปเลย เนี่ยรู้จักไหมสเต็ปวัยรุ่น ซิกแซก
ตอบของข้อสงสัยทั้ง
ซิกแซกโอ้ยอันนี้โดน
ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
ซิก อันนี้โดนไม่โดนวะ ไม่โดนเหมือนกันกูเนี่ยตีไม่โดน เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว ตีอะไรเนี่ยตีอะไรของกู อันเนี้ย ไม่โดนอีกแล้ว อ่ะไถหนีนะ ดูแล้วมันไม่กล้าเล่นระยะไกล เฮ้ยได้ไม่ได้ เดี๋ยวนาทีนี้หนี ปัญญาอ่อน ยืนอยู่หลัง ฉะนั้นคือจบเลย ตบอะไรวะเนี่ยตบยุงนี่
เกินไปแล้ว
เนี่ยสเต็ปวัยรุ่นซิกแซกเลย เป็นไง ไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ย ไม่ใช่โปรนะ มันกาก ผมไม่ได้โปรมันกากนะ มันกากไงสู้ผมไม่ได้
ดอกแล้ว
เนี่ยแค่นี้ก็ไม่โดน
เป็นไปตามวัฏจักรธรรมชาติ
อีคอมโบยังมั่วสมัวตัวสมอต่อ ไอ้ขี้หม้อขี้เมา ตะเมาเต้า อย่างเงี้ยก็เสร็จโจรเลย ไม่เสร็จ เฮ้ยมึงก็อยู่ในป้อมจังเลยเนาะ โอ้โหแล้วนะเฮ้ย ไม่ได้ฉีดแรงไม่ได้อะไรแรงหรอก เดินเข้าป้อมอย่างเดียวเลย ให้ห่า ถ้าเอาฟิกเกอร์มาก็คอมโบสุดเดียวไม่ตาย เดินติดอะไรวะเมื่อกี้ สงสัยขี้น่าจะฝาด เนี่ยดู ดูมันทำ เนี่ยเดินมาปุ๊บเดินหนีกู
ทั้งปวง
อันไอ้ซิกแซกเลย
หน้าเจ้าทั้งสิ้น
นี่เก็บเลือด เนี่ยไม่โดนแต่อ้าว ต่างคนต่างไม่โดนนะเมื่อกี้ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าไถโดนก็คือจบเลย เฮ้ย กดฮิวตลอดเลยเฮ้ย เนี่ยซิกแซกเลย เอาซิกแซกเลย
หนทางการเติบโต
เนี่ยโดนสเต็ปซิกแซกเลยเนี่ยซิกแซก
ไม่มีคำว่าง่าย
อันแน่เก็บอันแน่ไม่โดนหรอกเฮ้ย ไถกลับมาก่อน อันแน่ไม่โดนครับไอ้เข
ของข้อสงสัยทั้งปวง ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
ขาดกระถุยเลย เดี๋ยวกูเล่นขาป้อมนะ รอดาบ รอก่อนนะรอก่อน ของอันนี้ได้ออกของโจมตีเลย ดูมึงดูมันเล่นนะมึงดูมันเล่น เลยไม่รู้เรื่องเลย เนี่ยที่ลด damage พี่กับปิดหนึ่ง โอ้โหลด damage ได้เยอะมากเลย skill ช้าขี้มดอย่างนั้นนะ skill ช้าโคตรเลย
เส้นเกินไปแล้ว
โคตรตบเลยเนี่ย กินจ้านะ อันแน่ไม่โดนหรอกซิกแซกเลย
ค่อยๆเรียนรู้ไป
ซิกแซก เนี่ยไอ้แค่นี้มึงก็ไม่โดนโอ้โห
ไม่ว่าจะ
ตอนแรกก็แบบสนุกว้าวุ่นอยู่ ตอนนี้ชิบหาย โอ้ยไปดีกว่า เนี่ยแล้วดูนะมันเริ่มของมันเริ่มเกิดแล้วกูก็ยิ่งบาง ยิ่งของมันเกิดก็ยิ่งบางไง เป็นเหี้ย ออกดาบแดงแม่งเลย
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้า
มึงมานี่ดิ มานี่ เฮ้ยหนีจังเลยเฮ้ย ยาอ่อน มึงไม่ติดตรงมึงแรงนะ กลับไปตั้งหลักแบบ หิวเลือดก่อน เก็บเพื่อ มึงมานี่ดิมึงมานี่
You have been defeated.
เนี่ย มึงดูมัน ต้องพิมพ์ด่าละ
จงจำเทวนาสไว้ให้ดี
เขียนผิดด้วยนะ เขียนป้อมเขียนป้อน
ค่อยๆเรียนรู้ไป ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่
เฮ้ยไม่โดน
หนทางการเติบโต
ขี้เหี้ย
ไม่มีคำว่าง่าย
มานี่มึงมานี่มึงมานี่ ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นแล้วมึงอ่ะ เนี่ยฆ่าได้2ตัวปุ๊บจบเลยสเต็ป
Your team
ตัวตีไม่ทัน โอเค See you again ไปแล้วครับ บ๊ายบุย